สบายดีทุกคน ส่วนไผมานำกับบ่มาพี่น้องเอ้ย เขาสิมาน้ำหลังว่าซั่นขี่รถจักรมา เพราะว่าบางทีเฮาก็เมื่อไวหั้นนะ สวัสดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน น้องซีบอกว่าอยู่เฮือนอยู่เฮือนมาโลดมาโลดซั่น กระปุ่นสิบโลว่าซั่นละสาว เบิ่งมีไผเนาะ ว่าน นางซุยส่วนเฮามาแต่ว่านแนวหักแบตเฮาเบิดเฮาเลยบ่ได้มา เขาเฮ็ดแต่เมื่อวานนี่กระปุ่นนะ แต่เฮาเทือนน้องซีแหละพี่น้องพูน แอบไม้โซลาร์เซลล์พากันอิหยังเฮ้ยเอิ้นไม้แผ่นเรียบ เฮ้ยกลับขึ้นมาแล้วมาจอดห่มเด้อ ก่อนสิลงก่อนเด้อจะไปกลับอยู่ไสก็ไปกลับ บ่อยากเอาขาวแม่มันแคบหรือเอาขาวบ่
อืม
แคบเถอะได้ป้า นี่นี่จะไปกลับเรือมาจอดห่ม
บ่นะนี่สิกลับแล้ว
ฮะ จอดในนี้
อืมขึ้นละ
อ่ะลงไปลูก เจ้าสิเข้าจอดในนี้ ก็ก็ก็มาลงผมมาลงในขุม บังไพ่เขากำลังเริ่มทยอยมาพี่น้องสิบโมงครึ่งเขามาโฮมโตกันเนาะ บังไพ่นะ เว้ยไพ่นะ ตัวมากก็ไพ่เว้ย ฮะ คือเงียบมิดจิลีถ้าว่าคือบ่มีคึกคึกคักคัก อีเสีย คือเงียบจีลี ไพ่ขึ้นบักย่อมนี่
จะมากับไผ
มากับอันระบาวมึง เฮ้ย แก้ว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 เอ้ยเฮ้ยหึนเด้หึนเด้ลอยอังเบิ่งดู มากะสิ อุบมันได้ไร
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อุบมันเลยอันนั้นเอ๊ะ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 โอ้ย อุ้มแล้วล้างมือแล้วลูกว่าสิกินข้าวปุ้น ภาษาละร้านเคยนะ
พาไปเอาไปบ้านเทียน
ยายแปรไปหยัง
ไปเรียกไม่หนึ่ง
ว่าวบ่ได้บ่
ว่าไผ
ว่าวบ่ได้บ่ในคลิปนี่จะมาน้อยหนึ่ง ฮะ ว่าวบ่ได้บ่
บ่
เป็นหยังไผเป็นหยัง
พอ
อีพ่อมึงเป็นหยัง
เออ เอ้ย
ว่าวมาโลด
สำหนึ่งก็ว่า ไปมาเฮ็ดยังก็บ่ได้
ไผเฮ็ดหยังน่ะ
ว่ายังก็บ่ได้ เฮ็ดเพิ่นเบิด
แม่มึงจมไห
บ่แม่นจม ลงเพลแล้วละหัน ก็บ่อยากให้ลง
ว่าวสัวอะไรเนาะอีสี
อืมอยู่น้ำบ้านน้ำเมือง
นี่น่ะกูจะตีแขวแล้วคะแนวน่ะ
มันอยู่มันก็อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองหมู่เนาะ
เราเห็ดน้ำมันน้ำเมืองมาแต่ใดแต่ไรยายแปรน่ะเห็นว่าเราเป็นในนี่ก็ได้เห็นว่าเรา เงือบเงียบๆนะเราบ่ได้เคยปะเคยไล่บ้านเมือง
เจ้ามาแต่เฮิงให้เราอะ
และและบ้านนี้เนี่ยได้บ้านนี้แล้วเพิ่นละเมือง
จักไปได้เลยบ่ฮู้
ไปจะคืนละซะ
เขาก็ไปได้นี่นะ
แล้ว
ว่าให้กันเปล่า
แล้วเมียละนำ
บ่ได้ว่าอะไรนำอยากให้เขานะมา
ไผมา
เนาะ จะไปว่าอย่างแล้วบ่โหยเฮาเฮาก็ลงไปจอบเสี่ยวเฮา
โอ้ มีแต่เรื่อง
เสี่ยวเฮา อือ
มีแต่เรื่องแต่ความว่าจะเป็นศาสตร์ เออ แต่เรื่องของเรื่องนะมีแต่เท่านี้เรื่องนะ
จากแล้วเฮาก็บ่ได้อยู่ของเฮาก็บ่ได้นั่นเฮาลงไปเฮือนเสี่ยวเฮาน่ะ
บ่แม่นมันกลัวนี่บ่กูอย่ามันกลัวนี่บ่จักมีเรื่อง
เออแต่เฮาเฮาบ่ได้อยู่เฮาก็ได้ยินเท่านี้
เออได้ยินเท่านี้เออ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 
เออ เฮาเฮาเฮาน่ะบ่ได้อยู่เรื่องของเรื่องน่ะ
อืม สบายดีทุกคนขึ้นมาเทิงพี่พอมึงลืมถือขากล่องมา
ขึ้นมาขึ้นมา
อะยังกะสุด โดย <laughs> เอามากินร่วมกันอยู่พี่เอ้ย โดย โคน ห้องใส่มาเด้อมาเด้อห่วย มากินร่วมกัน อีซุยสิมาน้ำลังกูว่ามึงขี่รถยังไป
กูบอก
อีขี่รถจักรกับอีจอย
เขาบอกว่าอันโทษอันเจ๊ตายอืมแค่เจ๊ตายมันเลยเขาว่า
มึงคือบ่แสนห้ากูเหรอสิ อีตาหนาวมึงไปแชทหาอีซุยกับอีจอย
จะเอาเป็นแซ่
ไผเห็นนางกระปุ่นนะ
เอา
โอ้ยแซ่บอยู่บ่เด้ ครั้งแรกได้สิกินซีมืออีสี
จักแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ฮู้เด้อ ที่เอา
อันเข้าไปเข้าไปแต่เฮิงแล้วสิ
แต่เพิ่งเติบไปได้เดี๋ยวจะซอยจะโทรมา
เออ เออฮอดแล้วแหละเนาะ
ยังบ่
แม่มันนำพ่อเมื่อบ้านน้องเขียนผู้ จักเขามีเรื่องหยังกัน ฮะงอกกัน <laughs> ผู้เฒ่างอกกัน ขึ้นมาติล่ะมาถอดอยู่ซ่านมันพี่
เมื่อเธอกลัวเลย
กับผัวเมื่อกับแม่เฒ่าพาแม่เฒ่านำผัวเมื่อน้องเขียนผู้
เอานะเอากันเลยนอนเดี๋ยว
อืม
เออเขาตี
อืมมึงน่ะไปตีจะขึ้นเดี๋ยวนี้
ขึ้นเดียวแล้วมาแรงเอาไหมมาแรงเอาไหมมาแรงเอาไหม
ตายหนาวมึง มึงมื้อแรกมึงสิไปแส่อยู่ไสอยู่อยู่หน้าฮ้าน
เออทหารคือได้นอนเอาขึ้นเบื้องไปไปแต่สี่โมงเป็นฮอดอันสี่โมงนะ
มึงสิ อืม
เป็นฮอดแปดโมงเช้าบ้ายแม่โทรทำขาขาเป็ดสองตัวกับท่าน
อื มตายหนาวมึงเอ้ย โห
อยากมา
มื้อแรกมึงเอาผัวไปนำเด้อนะฮะจะได้ไปกลับมาสิคุ้มตาหนาวซะ
ใช่แล้วเบื่อนะว่าแม่บอกว่าเบื่อนะเขาไม่ได้กิน
ตายหนาวมึง
ไปถาเอาผัวเมื่อบุญบ้านอ่ะเมื่อบรรการนะ เขาจองผัวไว้
เขาจองผัวไว้แล้วมาบ่ได้
ว่าบ่ได้
สมน้ำหนา
เขาจองผัวไว้ ฉัน
ก็เลยแจ้ง
เออฉันจะเมื่อฉันต้องเคยเมื่อนี่เสียเบียโลดกว่า
เพิ่นว่า
เออ
อืม
ก็เลย เดินทางมาไปเมื่ออายุ ป่าไปเมื่อ
ก็เลยถือใจอันผัวแน่กับมันนี่วะ
เออก็เลยถึงใจผัวเนี่ย
อะไรเจ้าบ่ยับไปอีกมึงดูจอดรถนะพอมึง รถเขาหลีกันบ่อยากได้
ก็เลยถึงใจผัวเนี่ย
เบิ่งเฮ้ยน้ำน้ำข้าวปุ้นนะ มึงอุ่นเลยแต่ว่าตื่นมานะ
อุ่นแล้ว
น้ำยังนี่
น้ำปลา
อ่าเบิ่งสิให้กูซีมดู
ซีมึงด้วย
ใส่บ่วงแล้วบ่ นี่พี่น้อง
ได้เนี่ย
ซีมืออีซีเบิ่ง
บ่
อื
บักได้ตัวนี้นะ
มันก็เฮ็ดเป็นเนาะ ใส่ลูกชิ้นอีกได้
เว้ยเอาอยู่พุ่นทำไม่ได้เอาเห็ดอยู่งานหญ้า
คนอื่นนี่
เออพี่น้องเอ้ยเห็นว่ามันเป็นอันนี้มันก็เฮ็ดกินแซ่บเด้อ
อื่นแล้วบักยัง
อีซุยมันถ่วงเอามาใส่นัวหลาย
บ่
ตายหนาวมึง
แต่บักนิ่มด้วยเหรอ
อยากให้กินเนาะมึงดูพี่น้องเอ้ยถือหลัดหัวมาแล้วผู้แต่มันอยากให้กิน โหน สิมาคนละเถื่อไอ้ซุยสิมาน้ำหลัง โดย อ้าวอ้าวเฮ้ยสุดสุดขากล่องก็บ่ได้ถือ
สบายดีพี่น้อง
ป้าเหมือนครั้งแรกของพอดีแท็กบ่ฮะ บ่เฮ้ย มาเฮือนนั่นสาวซีน่ะ
เออ
เนี่ย
อืมน้ำยังอะกูด
ร้อยฟ้าก่อน
ไก่
เออบ่ต้องเทเด้อใส่ถ้วยไว้
อันนี้อันนี้ไก่บ่
เอาอีซีน่ะปลา
เออเอามาซีมแล้ว
อืม อื
เทียบของเฮากันละ
มา
ม
บ่
เออสิซีมแล้ว
จะเอาข้าวปุ้นจักโลนะเอ้ย
สิบ
พูดมึงด
ของเฮาบ้านทำแซ่บอยู่ของเฮานะ
ู
เอาบ่ทันมาบ่น้องเต้
อันนี้อ่ะยังน้องเต้ยัง
ฮะ
อืมอืม
น้องเต้บ่ทันมา
อ่ะลูกไผ่หน่อยๆนี่นี่นี่
ลูกมอที่ท้องนี่
อ๋อร้านพ่อใหญ่สู้ อืมอืม
จิ้มมึงด้วย
ร้านกระสู้กระล้น บ่
ไปกินน้ำกันนะสิ
สู้คารุน
กูลืมถือของขากล่อง
ไปกินน้ำกันเองนะ
ร้อยเสียวก็ได้
กินน้ำกันแต่ว่า
ฮะ
อืม
โอ้ยเป็นสาวแล้วก็กินก็ได้
มาไหม
อืมเป็นสาวแหละ
กินกิน
คุณอาจจะได้พัวพุ่นเลย
เออ
อืม
คือมือน่ะคือเห็นหมอแทกลงมาบ่
<coughs> อืมลงมาได้สองคืนแล้ว
เออ
เบอร์
นั่นแล้ว
ร้อยสิซีมก็ได้
มาเขาก็ไปไปมามาหั่นแหละ
อืมอืม
ชิมมึงด้วยเขาเห็นนะ
บ่บ่ได้ว่าสิอยู่พุ่นอยู่พี่ไปไปมามา
อืม ไปไปมามา
อืม
ทางนั้นก็บ่มีคน
บ่มี อยู่นำแม่ย่าอยู่นำแม่ใหญ่ว่าซั่นซะแบบแบบแม่ใหญ่เม็งเฮานี่เด้
อื
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เอาไปเลี้ยงไปแต่สองเดือนเก็บเอาบ่แม่นเก็บไปเลี้ยงพ่อแม่
ม
มาไหม
ลงกรุงเทพ
เขามาน้ำกันเบิด
พ่อแม่ลงเทะ
แล้วก็ปะนำพ่อนำแม่
เขามาสิเฮ็ดให้กินนี่
แล้วก็อยู่แต่ซ้ำว่าใหญ่น้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ
เมียบักหำน่ะ อืม แล้วอยู่พุ่นเลย
อืม
แซ่บอยู่
อืม
<coughs> เป็นไดเฮ้ยสีมืออีสี
หนาไหม
<laughs> อีหนาวมึงมึงก็ไปนั่งใกล้ๆหน่อยติ
มันเป็นอะไรบ่
<laughs>
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
เจ้าใส่เป็นนัวลายบ่ ฮะ มาซีมเลย
อีหนาวมึง ข่อยซิมแล้วในหมองได้นี่เด้เอาหอซิมของไอ้กูดด้วย
เฮาน่ะบ่ได้เฮ็ดเฮาใส่อันน่ะ
ไปใส่เป็นนัวลายไปยังไง
ใส่ขนอเอา
เสร็จเป็นว่าใส่น้ำตาล
อืมมันใส่เป็นนัวใส่น้ำตาล
มันเลยหวาน
อืม
บ่ได้อันเน้นน้ำตาลใส่น้อย
อืมนั่นแหละมันจังแซ่บ
นั่นโอเค
อันนี้นะ
โอ้ยมันมันเห็ดให้กินน่ะมันก็ดีแล้วมันเห็ดเป็นไหนซีน่ะเนาะอากูด
เออ
แซ่บอยู่
มันเห็ดเห็ดกินเป็นน่ะก็ดีแล้ว
เออ อืม
ไม่ต้องเอาเห็ดเมีย
มามาถามหายายแปรกับผัวมัน
มากินใจครับคุณมันไก่เด้อ กินไก่บ่
บ่
ขึ้นไปกินน้ำกันเถอะกู
กิน
เออ
อิ่มแล้วได้พากันกินอะไรอะไร
อืม เอาสิกินละ
ไปทางน้ำเย็นเด้อชุมเจ้า
ฮะ
ตู้เย็นเขาตาย
ตายบ่
กูกำลังสิถามอีเหน่ามึง
เอา
ตายหึงไปได้อีก บ่
เอาน้ำเย็นเฮือนหมอกูดมา
โอ้ยอ้าวเอ้ยกูเอ้ย
น้ำแข็งก็มีเห็นน่ะน้ำแข็ง
ลำบากเจ้าละบาดนี่
น้ำแข็งมีบ่
อืม
เด็กเขามีน้ำแข็ง
เออมีน้ำแข็งอยู่ก็ยา
เขามีน้ำแข็งมาอันนั้นแล้ว
โอ้ มันแห่งซ้ำรองไหวเอาเครื่องหนึ่งมัดอันนั้นนะสิบ่ต้องออกมาเบิดจนให้เขาอีจอยมา
มันยัง ลูกที่ท้องบ่เนาะ
ลูกสีทอง
อืม
อันปู
ลาคือบ่กิน
ร้านนั่นน่ะบ่
มีโอ
เอามาจับกล้องให้แม่แม่สิไปกิน
ร้านเนี้ยโอน่ะ เออ
มาเร็ว
มาตั้งคือเขาตาสู้เนาะ
โอ้ยไม่สู้
เอาละเตรียมเสือซองโตเฮามันแดดเนาะใส่สั่นเดียวบ่พอสองสั่น
เออ สิไปเสียอันนะบ่
เออ
โอ้
บังไฟบ่เด้
ยบังไพ่
เดี๋ยวแม่ซ้อนครับ ครับพี่นางน่ะ ชงไอ้น้องบ่เนาะ
ส่งไอ้น้อง
แม่ใหญ่ซ้อนกับอัน
เออ
อันคิงๆหมดแล้ว
แม่แล้วนี่ แม่ซ้อนกับแม่แล้วนี่เป็นไอ้น้องคิงคิง
เออ
คิง
แม่ซ้อนนี่เป็นอ้าย
นั่นน่ะเนาะ
ๆแม่นแม่ยายซ้อนเป็นอ้าย
เออ
อืมเงาหนูหู
อืม
เขาไปเห็นน่ะ
ไก่บ้านบ่เอ้ย
แฟน
ไก่บ้านเฮานี่แหละ
แฟนนางนินอยู่
บ่เอาได้ไก่น่ะ
มันคือมันค่ะแค่เอ้ย
อือ ไก่พี่พี่ได คนนี้วันพ่อคนมันเตียนนะให้
อืม
ตัวนี้มันหวาน
ขานะ เออ
อืมดูเห็ดเหียน
กินเมื่อหวาน
เจ้าเดียวกันบ่เนี่ย
เจ้าเดียวกันกับพุ่นนะ
เพิ่งน้ำตาลเพิ่งเป็นนัวเลย
อืม
อืม
กูเสือมึงกูซีมนะ เหน่ามึง
บ่บ่ได้ซุ่มหญ้านี่เขาเจ้าอยากนักเป็นนัวดะเขาเจ้ากินนัวนัวดะ
เลือกสุด
เออหญ้าหญ้าบ่
เอิ้นห้อง
ลาเอิ้นกับแปรนี่หย่าเพราะ
ผัวแล้ว
อืม
เพราะว่าผัวยายแปรเนี่ยเป็น
เป็น
เป็นอ้าย
น้อง
ลุง
เป็นอ้ายเป็นลุง
เป็นลุงของพ่อใหญ่อืม
เป็นอ้ายผัวแม่ผัวเรา
อืม ย่าอืม
อืม
เออผัวยายแปรเนี่ยเป็นอ้ายแม่ผัวเรา
อืม
ย่าผู้นี้น่ะเป็นอันน้องอีพ่อ
เออ
อืม
นั่นแหละ
อืม
อืม
เอาบอกกันง่ายๆซะเนาะ
อืม
อืม
โอ้ถวยหน่อยเทสซีเว้ยกินบ่
เดี๋ยวถ้วยยาย
นั่นนะนั่นนะ
เป็นเด้
กูดน่ะ
เอาถ้วยนั่นนะ
อืม
เนาะ
เอากระปุ่นใส่ตัวนั้นเออเออ
อืม
ถ้วย
มือมือซื่นนี่บ่นึกมาว่าเฮ็ดงานดองพี่จอยหาถวยหน่อยเฮ้ยจอยกูกินถวยหน่อยบ่เป็นเลย
อืม
ต้องถวยใหญ่ได้จอยเด้อ เอากับมัน
อืม
วางมือวางว่านซื่นนี่ก็งานผูกแขน
อิ่มแล้ว
อือ ทำบ่ได้กิน
คือบ่เอาเฮ้ยอันนี้นะ ฮะ เขากินเหนียวบางถั่วเลย
กินข้าวแล้วก็จะ
บ่ได้อยู่เฮือนมันอยากนั่งถึงน้อยอยู่เลย
อืมนั่นแหละยังว่า
อืม
คันแม่ มีผู้อยู่เฮือนนี่เอาลูกมานำ
บางฮัมกับเมียนี่เขาจุดบังไพ่เขาจังสิมา
เออ บ่
อืม
ก็ป้าดำหั้นล่ะมาอยู่ให้
ส่วนเจดำน่ะบ่มา
เจ๊ดำน่ะบ่มาบ่
อืมเจดำน่ะบ่มา
โอ้เห็นเพิ่นอยู่ได้เมื่อคืนน่ะ
โอ้
เออไปกับเฮานี่
เออไปกัน
ไปนำกันกับเฮานี่แหละกัน
เออเออเพิ่นเด็กบ่พากันเมื่อน่ะ
ตะกี้ สี่ทุ่มกว่า
เออโอ้ยสิละลากันเนี่ย
ตะกี้เพิ่นว่าสิอยู่น้ำข้าวบ่าวฮิป
เออ
มาแล้วมึงซื้อเมื่อน้ำกูจีดำเออซื้อเมื่อนอน
อืม
เขาสิมานี่บ่ค่อยสู้
มาจนเขาก็มาใครช่วย
บ่
อีพ่อนะคือสิบ่ได้มา
เออ
ยังบ่ได้มาดอก
อืม
ยันว่าร้านพามากิน
สดกระปุ่นผสมกันพี่น้อง
บ่ได้มัน
ตอนนี้เมียยังว่าบ่จังนัว
เพิ่นว่าบ่
ยายเปสมควร
โอ้เราเก็บแต่แกงหน่อไม้เนาะภาษี ไหลลุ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 ห่วยหญ้าหมุนลอยหมุนลอย <laughs> กระโบยุด
นี่นะเอามาจับกับ
อืม
แม่น อันคอยเฮ็ดจ้างไว้นั่นเอากินอันนั้นแล้วกับกะปิอันแล้ว
พริกบ่มีบ่ถือ
เบิดอีกแล้วข่อยคุย
คง ของเจ้าน่ะไอ้ขอตีกันขอตีน่ะตีหวาน
อืมเท่านั้น
หวานแห้งมันลิอันนั้น
มันหวานแห้งบ่
อืม ขอชิมคำหนึ่งขอยังรู้ว่าหวานจั่ว
มันได้ว่ายังไงเนี่ย
อย่าหายได้
อืมมันได้ว่ายังไงเนี่ย
อาจจะนอนตีเราลายเราหายได้ภาษีได้
ไปเทิร์นเอาหน้ามันน่ะแค่นั้นแล้วจะ โอ้ย
ใส่เจาะกัน
เนี่ยพี่น้องจะไปเห็นกินกะทิเนาะบ่แม่พี่น้องพี่น้องกันเองบอกกันได้เนาะเอ้ย
เนาะแม่น
พี่น้องกันเองบอกกันได้ตีกันได้
ตีกันได้
แม่เอาจักนาที
หายแล้ว ทำผู้อื่นเขาสิไปบอกไปตีนะเอ้ย
อืม
คือบอกกินพวกนี้นะ หืม
เขาพากันกินอิ่มแล้ว
ถ้าเราบริวารยังไงจะตีนะ ย่าแต่เจ้าอ่ะโอ้ยมันบ่แซ่บนะ
อืม เอาของได้
อืม อยากจะว่าบ่แซ่บบ่
แม่บ่
นักซุยอันหมู่ว่าเด้อ แล้วแล้วอยากชิม <laughs> ยังยังว่ะเขาก็เฮ็ดมื้อเช้านี่แหละนี่นะ
อืม
เขาก็ลูกเฮ็ดวันที่สี่นี่ย่ำบ่ทันอีแม่ว่ะ
มันชวนเขามาบ้านแบตฮาเบิร์ด
อืม
แบตโทรศัพท์เบิร์ด
เจ๊ตวนจักไปรีอยู่ใช่
ตวนบ่เห็นบ่
ปิดเฮือนตลอด
แต่ที่มาเลยบ่เห็นเลย
โอ้ยมันย่านเสีย
จากนั่งสิไปแส่อยู่เฮือนไหน ยังบ่ได้เห็ด
ใต้ใต้ใต้
บ่เฮ็ดบ่เธอน่ะ เออ
บ่บ่ได้เห็ดจักสิไปแส่อยู่เฮือนไส
เออ เออ
บูดเอาเฮือนแส่บ่พืชมันน่ะ
เออเออ หักแต่เก่าเราก็คือขึ้นมาเห็นมาอยู่พี่เนาะบ่สิ คือว่าอันน่ะบ่
ในโรงงานพุ่น
อืมย่านพุ่นละเธอน่ะ
อ
เพื่อนจังเพื่อนบ่ายืแง่งบ่จ๊ะ
ม อืม
บ่
อืม
อัน นางไปอัน
น้ำไก่ก็น้ำปลาปะทะกันพี่น้อง
อยู่วงแล้วบ่จักบ่นางน่ะบ่
โอ้ยมันขึ้นเต้นหนาห้านี่ตัวนะ
เธอหันไหน
เอ้ย
โอ้
โพกแป้งหนาข้าวกับโพกไปจะมาหัวเมื่อคืนนี่
ให้เราพูดเต้นนะฮะถ้ามันมาสั่งพ่อง
เออ
ว่าอย่างนั้น
โอ้ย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 
อือหือ
กินกินลายไปได้
เนาะ
จับต้องจับมันสูง
โอ้ยยังเก่งกับสองจ้าบ
แม่นกระปุด บ่เกินในนี้
เจดำนะส่วนหมมานำ
แล้วอย่าไปอะไรเอื้อยเต้ลูกบ่ได้เอื้อยลูก อ่ะลงดีๆลงดีๆจะนำมาสิหัวซักเทียมคุณเลยนะฮะ
มือบุญกับอยู่บุญเนาะยายแปรเนาะ
อืมหายห้องทองเตะกระบะ
ใครหายเนาะ
เล่าหั่นแหละ
ยายแปรน่ะ
ไป ไปจมน้ำเอาเฮานะฮะน่ะ
จนหายหัวจะเนี่ย
อืม เอ้ยว่าซั่นไปสิจังได
บ่อน กันว่าคือบ่ให้อัน ไปหานั่น
หาเอื้อหาอันปะหาพี่นางกับอัน อันนั้นเล่าหั่นแหละอายเล่าหั่นแหละอยู่น้องเขียน
อืม
บ่ก็ให้อันนั้นเขาไปนำ นี่นั่น
หมอสื่อบ่ไปต่อหมอสื่อเนาะ
เออ
ใครเป็นหมอสือเอื้อมือแต่งงานยายแปรใครเอื้อ
อันนั้นดิ
อันบ่ฮู้จักได้อยู่แต่อยู่ล่างพู้
พัวเอ้ย พัวจะเช้าแล้วเด้พัวจะเช้าอันนั้นดิ
ใครที่
คือว่าอย่างงี้นะคือว่า
นี่พวกไหม
พัวเช้าอันพัวภายว่า
มาจ้าทางนี้
ข่อยยังว่าบ่ได้อยู่ข่อยอยู่ล่างผู้แล่นเวียก
พัวเช้าคิดอันดิ
อืม
พอน้องคอม
อืมอืมอืม
อืม
พัวเช้าคิดนะ
เราไปจับไปหาแต่งนะ
ว่าแล้วไปนำก็ดีแล้วไปนำมาแล้ว
เต้นเต้นป้าป้าป้า
เนาะ
จังว่ากันเนี่ย
ป้านี่ป้าป้าป้า
อืม
เต้นเต้น
บ่แล้วยังแบบว่ายังยังยังหยันอยู่บายให้ไปเรื่อยๆนะ ทางว่าเรานั่นน่ะ
เคยโต
แบบว่าอือ
เคยโต
อือ
เต้นป้า
ถึงสิแบบหายแห้งก็ตามแบบว่าต้องให้
เต้นไปเนี่ย
ให้แต่ ป้าให้ลุงมาอันบอกมาสอนให้ซื่อๆนั่นนี่นะเราน่ะ
อืม
โอ้ลงอีก
แบบว่าคันไปเว้าไปทางอัน
บอนี่ชำนี่
มาทางเขาทางแก่ผัด มาสิได้อันอนากันแห้งหั่นเด้อืม
แม่งความย่อง
อืม คิด เบิ่งเล่าหั่นนะแบบว่าเราก็ยังแทกแค่แห้งเด้
อืม
แบบว่าถึงสิเป็นอะไรก็ยังหับยังหับได้คือเก่าหั่นนะเราน่ะ
อืม อืมก็ได้เงิน
หำเอ้ยมันถึกอันผู้เฒ่าได้หำน่ะ
สิบบาทสามบาทเงินนะเพราะปั๊บ
ลาวครับ
อืม
เล็กน้อย
เอออะไรแหละเราน่ะ
อืม มา